สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้นะครับเดอะซันเกษตรวันว่างนะครับจะว่าด้วยเรื่องของหอยนะครับ บ่ว่าจะเป็นหอยขี้กระต่าย หอยปัง หอยเชอรี่ หอยขม แล้วก็หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ครับหอยทั้งเบิดนี้นะครับที่ผมเว้ามานี่ผม เลี้ยงใส่ท่อไว้หลังบ้านนะครับลองศึกษาลองเลี้ยงเบิ่งนะครับตอนนี้หอยขี้กระต่ายนะครับตอนนี้ กำลังไข่นะครับ หอยขี้กระต่ายกำลังไข่นะครับนี่ไข่หอยขี้กระต่าย บางส่วนมันก็ยังเข้าง่ายอยู่นะครับแล้วก็บางส่วนที่เพิ่นออกมา เพิ่นก็ออกมาหากิน อยู่น้ำ อยู่ในน้ำก็มีนะครับก็อยู่น้ำขอบ ก็เป็น ที่ผมใส่ท่อไว้หลังบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหอยปังนะครับหอยปังกำลังขึ้นมาไข่นะครับ หอยปังนี่ไข่หลายนะครับผมได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา20กว่าตัวนะครับแต่ว่าถ้านับไข่ตอนนี้น่าจะ บ่ออกมาแล้วน่าจะได้หลาย ร้อยตัวอยู่นะครับ ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เป็นไข่หลายนะครับ แต่กี้ผมบ่รู้นะครับเพราะผมมาศึกษาใน YouTube เพิ่นว่าเปลี่ยนน้ำดู๋ๆแล้วมันจะไข่ดู๋ ต้องขอบคุณ ความรู้ทาง YouTube นะครับ นี่ ไข่เบิดซุหม้องนะครับนำโขดหิน นำ ขอน ครับ นำซอกใต้ขอนก็มีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหอยขมพันธุ์เกษตรนะครับ ข้อดีของเพิ่นก็คือหน่วยใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่ ใหญ่ กว่านิ้วโป้มือผมเลยนะครับ ครับกำลัง ออกแม่แพร่ลูกคือกันนะครับ อยู่ในท่อหลังบ้านนะครับ กำลังจะออก หลายตัวอยู่นะครับ กำลังศึกษานะครับวิธีเลี้ยงถ้าเลี้ยงผ่านก็ จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับ กลางเว็นเพิ่นจะมุดน้ำนะครับก็ที่หลายนะครับ เต็มท่อเลยนะครับ เพิ่นมุดน้ำลงยามกลางเว็น นี่ครับหอยเชอรี่ กำลังออกแม่แพร่ลูกคือกันนะครับผมจะขยาย ท่อเพิ่มนะครับ ของหอยเชอรี่ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นหอยขมรัตนะนะครับหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ เหลือแต่ลูกมันนะครับพ่อแม่พันธุ์มันตายนะครับ ช่วงอันนี้แต่ว่ายังไข่อยู่เพิ่นออกลูกไว้ให้หลายร้อยตัวอยู่นะครับ ออกลูกไว้ให้หลายร้อยตัวอยู่ครับ ตัวนี้เป็นกะละมังเบาะ ไข่หอยปังกับหอยขี้กระต่ายนะครับ ผมเอามาเบาะรวมกันไว้อยู่ในกะละมังตัวเดียวนี้นะครับกำลังเบาะหลายอยู่ครับ ที่เราเห็นเป็นจุดๆดำๆนั่นแม่นเบิดเลยนะครับนี่เพิ่นเบาะออกมาหลาย ส่วนที่ผมครอบไว้บ่ทันเบาะก็มีนะครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ ส่วนนี้ยังบ่ทันเบาะครับ ตัวนี้ครับน่าจะหลายร้อยตัวอยู่คือกันนะครับ เดี๋ยวกำลังศึกษาวิธีการเลี้ยง แล้วก็ขยายพันธุ์อยู่นะครับ จะเป็นประการใด โอกาสหน้าจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ